มาพี่น้องครับผม วันนี้ได้เป็ดมาตัวหนึ่งครับน้องสาวซื้อมาครับพี่น้อง วันนี้ที่เฮ็ดลาบเป็ดกับอ่ำเป็ดครับพี่น้อง นี่ครับตาเรากำลังตีชำแหละ ลอกหนังออกครับ ส่วนหนังนี่ก็ที่ห้อยต้มแล้วพี่น้องไม่ได้ซอยล้วนพร้อมกันนะครับ มันอยากเห็นยากจังนะครับ เอาหนังเอาแร่ออกครับ แร่ยากจังนะครับพี่น้อง สูตรไผ่สูตรมันครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ้ง ถ่าเบิ้งตอนกินเลยครับพี่น้อง ให้ตาเราชำแหละแล้วก่อนครับผม
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับผม ยุทธพากินพี่น้อง มาเมื่อนี้ได้ ลาบเป็ดพี่น้อง ต้มพร้อมครับต้มเป็ดอ่ำพร้อมเด้อพี่น้อง มื่อนี้ น้องสาวจัดให้ครับพี่น้อง เอามีหน้าที่กินอย่างเดียวครับ
สวัสดีจ้ายายมึงคนสวยมาพอกันนี่ละจ้า
มาพี่น้องอ่ำเป็ดแซ่บๆน้ำกันครับ
ลาบเป็ดด้วยจ้าอ่ำกับมีจ้า
ต้องเอาหลายกันยังพี่น้องกินนะครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า
แบบขูดทอดพี่น้องครับเสียงดังนะครับตรงข้างถนน โอ้อ่ำเป็ดเลือดพี่น้องเอ้ย
มันคือด้วยจ้า
แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำมันฮ้อนครับ กินหลายคนได้พี่น้องแซ่บ
ตับมันก็มีด้วยจ้า
ตับมันนั่นแหละตับเป็ดอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมงอนดีขนาด
ตอนเบลอเลยจ้า
พี่น้องอ่ำเป็ดทำยังไงครับ
จ้าลาบเป็ด แห่งกระดูกแล้วจ้านะ
อืมฮ้อน
ซดน้ำก่อนจ้ะ มื้อใดกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้า พร้อมหน้าลูกหน้าเต้าเด้อ
ซดน้ำมันฮ้อน
แซ่บหลายสองมื้อสองกินจ้า
อืมฮ้อนดีขนาดครับ อืม นะน้องทำเป็ด
มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่า กินข้าว ฝนใกล้ตกแล้ว บรรยากาศฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อืม มาสุกตรงนี้แล้วพี่น้อง
อยู่แถวทั้งบ้านตกบ่น้อทั้งพี่ตกดีดีฝน ไปใส่มาใส่กันยาก แซ่บมันว่ากินบ่ปากบ่เว้า แซ่บบ่
แซ่บ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
มื้อนี้จัด ลาบเป็ดให้ พี่ซ้ายกิน
ลองแห้งกระดูกอีกเบิ่งก่อนเด้อ แผ่นกระดูกอีกแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย เคยกับป่าบ่กินแซ่บบ่แซ่บ พี่คำละหน่วยนะจ้าพี่คำละหน่วย พี่คำละพี่คำละหน่วยกันจ้า โอ้เผ็ดจ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
เพจพี่ยุทธพากินค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ
มาครับ อ่ำเป็ดแซ่บๆเหมือนกันครับดำนะครับ อืมครับเนี่ยสุดยอดพี่น้อง โอ้น้ำฮ้อน
คันบอกคันบอกเพิ่นว่าบ่แซ่บเพิ่นก็คงสิบ่เชื่อดอกเนาะ
แซ่บอีหลีจ้า
กินบ่ปากบ่เว้า ซดเอาซดเอากินเอากินเอาแซ่บคัก ผู้ชมเพิ่นก็สิว่า บ่ต้องถามดอก ว่าพี่ยุทธนี่กินแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่ลูกเขยเขามาปากกินเอาไปร้อนแซ่บหลาย โอ้แซ่บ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 
เอาพี่น้อง ผลไม้แล้วครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องในตัวมีค่ายังไงก็มีค่านะครับ เอาคลิปนี้ไม่ต้องเว้าดูพี่น้องยายมดเว้าดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับเอาสวัสดีครับพี่น้อง
แค่นี้ก็พอเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า